นิวัฒาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันพิมพ์ภัทราวิชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ มีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เรื่องแรกท่านประธานคะก็คือเรื่องของปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะ พี่น้องหมู่สองนะคะบ้านน้ำตกแล้วก็หมู่ที่ห้าค่ะบ้านสาแก้วตำบลสาแก้วอำเภอท่าศาลาค่ะ ได้ทำหนังสือถึงดิฉันเองนะคะขอความกรุณาไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะให้ไปช่วยเจาะบาดาลเพิ่มนะคะเพราะว่าจุดเดิมที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะนำน้ำให้เพียงพอกับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวได้นะคะก็เลยขอความกรุณาทางกระทรวงได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเจาะบาดาลจุดใหม่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทั้งเกษตรกรและก็พี่น้องทั้งอุปโภคและบริโภคในบริเวณดังกล่าวค่ะเรื่องที่สองท่านประธานคะพี่น้องของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะบ้านคลองไทรตำบลเขาน้อยอำเภอสิชลสอบถามดิฉันมาเรื่องของเงินที่เขาได้รวมตัวกันไปขายยางให้กับทางรัฐบาลนะคะตั้งแต่เดือนสิงหาคมค่ะ จำนวนยอดเงินกว่าสามล้านบาทยังไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะรอบสุดท้ายที่ได้รับก็คือตอนที่นายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปประชุมครม.ที่สมุยค่ะแต่ว่าไม่ได้รับยอดเต็มนะคะเป็นยอดที่ให้มาประปรายตอนนี้ปัญหาของจังหวัดนครศรีธรรมราชแทบทุกกลุ่มวิสาหกิจค่ะที่ขายยางให้กับทางรัฐบาลไม่ได้รับเงินตามที่รัฐบาลได้บอกมาค่ะเรื่องสุดท้ายท่านประธานคะก็คือเรื่องของปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะของอำเภอขนอมค่ะหมู่ที่ห้าบริเวณดังกล่าวเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะแล้วก็สะพานขาด แล้วก็ที่ปัญหาที่สำคัญก็คือว่าอำเภอขนอมเองไม่ได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติค่ะดังนั้นงบซ่อมแซม สะพานที่ขาดไปก็ไม่สามารถเบิกจากทางจังหวัดได้ดิฉันเองนำเรียนไปยังท่านประธานเพื่อไปยังกระทรวงมหาดไทยค่ะได้หา ทางนะคะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณหมู่ห้าค่ะเพราะว่าพวกเขาเดือดร้อนมากแล้วก็บริเวณดังกล่าวเนี่ยเกิดปัญหาซ้ำซ้อนนะคะเป็นประจำทุกปีที่เกิดเหตุอุทกภัยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่าน